สวัสดีค่ะ ช่องดินน้ำลมฝนแฟมมิลี่นะคะ วันนี้มาเก็บ มะม่วงเขียวเสวยที่ไร่ของ สายฝนนะคะ นี่ไร่นี้นะคะ วันนี้เราจะมาเก็บมะม่วงเขียวเสวยที่ปลูกเอาไว้นะคะ นานนานทีได้มาดูนี่ค่ะ สุกแล้วค่ะนี่สุกแล้ว สนใจทักมานะคะ มาดูกันเลยว่าเก็บมะม่วงกันโอ้ ดูนะคะนี่โอ้ยโอ้ยมดแดงกัด นี่ โอ้ เอาทรายทรายทรายอ่ะเก็บอ่ะนี่คือ คนเก็บที่ลมมาช่วยเก็บแล้วก็น้าน้องของแม่นะคะ มาช่วยเก็บนี่
มดแดงมันอย่างเยอะเลยเว้ยเฮ้ย
เอามาดูกันเก็บมะม่วงกันนะคะ
นู่นล้างมันใหญ่
ดูเก็บมะม่วงกันนะคะ เก็บเลยเก็บเลย
อันไหนหน่วยน้อยๆก็ไว้ก่อนเออเอาอันที่มันเก๋ๆนะใบ
นี่ วันนี้ได้มานะคะ ได้มาก็มาเก็บมะม่วงเอาไปหมดเลยค่ะ อันที่สุกๆแก่ๆไปหมดเลยโอ้ย
มันเก๋ๆไม่ใช่ซุกๆมันเก๋
อ่ะมันแก่แล้วนะคะนี่มันแก่แล้ว
อันนี้เอาไว้สั้นจะไม่นานที่เท่าไหร่
สุกเหลืองแล้วเหลืองแล้วอย่าไปเหลืองแล้ว
เอาไม่ต้องเก็บเบิดหรอกเอาไว้กินทีหลังเบิ่ง เออ เอาแต่อันที่มันเก๋จริงๆอ่ะ
นี่ค่ะมะม่วงนะม่วงนะคะสดๆจากไร่ค่ะสดๆจากไร่ มีอยู่สองต้นนะคะ มีอยู่สองต้นมะม่วงเขียวเสวยนะคะ
โอ้นี่นี่รังมัน นี่รังมันนี่รังมัน
ไร่ผืนนี้ก็มีมะม่วงหลายพันนะคะ
นี่รังมันแดง
แต่ที่ได้กินลูกปีนี้คือมะม่วงเขียวเสวยนะคะ
กินดิบมะม่วงกินดิบ
มะม่วงกินดิบค่ะมะม่วงกินดิบ ส่วนน้ำดอกไม้ปีนี้
อุ้ยหนูใบ มดแดงมาข้างหลังเลยมันออกมาหมดแล้ว
นะคะ
มึงกูมาขอแค่สามลูกเอง กูมาขอแค่สามลูกเอง โอ้ยกากู
นี่คือเรามาช่วยกันเก็บนะคะ เก็บภายใต้ความห่วงห้ามของมดแดง
นี่ระวังมดแดง นี่ได้ผลตรงนี้
ไหน
ไม่ต้องเอาดอกมดแดงไม่ต้องเอามัน
นี่ มะม่วงอยู่ฝั่งนี้
หลังมดแดงอยู่ฝั่งนี้
ไหน ไหนไหน อ้าวไหนดูดิลูกมัน
นี่มาเร็วมาเร็วนี่เจ้าของตัวจริงเจ้าของตัวจริง
ไหน
นี่เจ้าของตัวจริง
หลังมดแดงวู้นี่คือตัวเจ้าของต้นมะม่วงนะคะ
เจ้าของตัวจริง
ต้องขอเขาก่อนค่ะนี่งั้นเขาไม่ให้ มดแดง มดแดง